oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ว่าจะเล่าแต่เวลาไม่พอจริงๆหนึ่งเรื่องที่ควรพูดถึงคือเรื่องเกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามฮะ
ครับ
ไฟไหม้ยังไง30 ครั้ง
อืม
แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะ
ครับ
เจ้าของบ้านโอ้โหไฟไหม้ขนาดนี้การไฟฟ้าก็แจ้งแล้วแจ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืม
สิ่งที่จะพึ่งได้คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอดู
หมอดู
หมอดู
ถูกต้อง
ปรากฏหมอดูมาดูปุ๊บเชื่ออ๋อที่เป็นอย่างเงี้ยน่ะเหรอเพราะไปสร้าง ห้องทับที่พญานาค
ครับ
ทำให้พญานาคเนี่ยสัญจรไม่สะดวกเลยพ่นไฟออกมาโน่น
อืม
อืม
หมอดูเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เลยเตรียมร้องจะขอให้หมอปลามาช่วยหน่อย
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะ เฮ้ย
แต่น่ากลัวนะเนี่ย
บ้านเลขที่126
ครับ
อา
126 ที่บ้านท่าสองคอนนะฮะท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนี่ยปรากฏว่ามันมีไฟปริศนาลุกขึ้นไหม้
ค่ะ
มันจะไหม้ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุไหม้ไปไหม้มาเนี่ย30 ครั้ง
ครับ
คนในบ้านเนี่ยต้องยอมรับถ้าไฟมันไหม้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
แปลกอ่ะ แปลกนะเนี่ย
มันได้รับความเดือดร้อนเขาก็ผวาดผวากันสิเจ้าของบ้านนางสมจิตว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เป็นจุดๆในบ้านของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ17
ไม่กล้าหลับไม่กล้านอนอ่ะ
กรกฎาคม
ค่ะ
อยู่ดีๆเนี่ยไฟไหม้เสื้อผ้าขึ้นมาเฉยเลย
เออ
เป็นแกกล้าออกจากบ้านไหมล่ะ
ไม่กล้าไปไหนเลยไม่กล้าหลับไม่กล้านอนเลยเนาะ
ไม่กล้า เออเนี่ย
จากนั้นปุ๊บไฟก็ลุกไหม้ตามจุดต่างๆในบ้านทั้งถุงพลาสติกถุงพริกเชือกไนล่อนหรือแม้กระทั่งราวตากผ้า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ครับ
เนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันเนาะ
กองเสื้อผ้าวางไว้ปุ๊บก็ไหม้
ค่ะ
รวมแล้วจนถึงวันนี้ไฟไหม้ไปกว่า30 ครั้งแล้ว
เนี่ยแปลกอะ
เป็นเราเราก็ไม่ผวาไม่สบายใจ
ค่ะ
อาศัยอยู่กับพ่อสองคนและพ่อก็มีอายุมากแล้วเดินไม่ไหวตาก็ไม่ดีหากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็เกรงว่าพ่อจะเป็นอันตรายคือพ่ออายุเยอะแล้วจะวิ่งหนีก็คงจะลำบากแล้วว่า
เออ หนีไม่ทันอ่ะ
พอเกิดขึ้นก็ได้ชวนเพื่อนไปดูหมอดู 2-3 ที่เคยไปดูหมอมา3 คน 3 ที่ฮะหมอดูคนแรกบอกตรงหลังบ้านเนี่ยจะมีหลุมอยู่ซึ่งหลุมตรงนั้นเป็นทางขึ้นลงพญานาคแล้ว
ค่ะ
อืม
พญานาคมาพ่นไฟใส่
อ๋อ
ทำให้ไฟไหม้
ค่ะ
หมอดูคนที่สองเขาบอกแม่พญานาคไปแล้วหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออ
คนที่สองบอกว่าโอ้โดนทำของใส่
ทำของใส่บ้าน
อ้าวไปกันเรื่อยเลย
มีทำแท้งไหมคะคนที่สาม
<chuckles> คนที่ 2มาทำของใส่บ้านเหรอ?
<laughs>
บอกว่าบ้านหลังนี้โดนคนทำของใส่บ้าน
เออ
เออ
ค่ะ
หมอดูคนที่สาม มีวิญญาณอยู่นับร้อยตนเลย
โอ้โฮ
อืม เป็น pattern หมอดูนะ
เป็นเพราะท่านหมอดูเลย
อืม
ทำของมีวิญญาณอะไร
เห็นไหมล่ะ ทำไปทำมาคนเราไปผูกพันกับพญานาคกันหมดแล้ว
ทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ
เออ
พวกตนก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาโดยแบบว่าไม่ทราบสาเหตุก็อยากจะให้ผู้รู้ทั้งทางวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์มูเตลูช่วยดูแล้วก็วิเคราะห์ให้หน่อยฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เกิดไฟไหม้ครั้งที่สองนะครับก็ได้นิมนต์พระนะครับเข้ามาทำพิธีสวดขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจำนวน4รูปพระได้ทำพิธีสวด4จุดรอบบ้านตามประเพณีนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ไฟเนี่ยก็หยุดไหม้ไป1วันเลยนะ
จริงเหรอ
พอพระมาทำพิธีนะแต่ ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็กลับมาไหม้ในอีกครั้งในวันถัดมาครับพระบอกว่าแม่ มันแก่กล้ามากนะแม้แต่พระเนี่ยก็ยังไม่กลัวเลยนะ
อืม
ผีเหรอ
ไม่รู้ไงพระบอกมันแก่กล้าแต่ไม่ได้หมายความว่าใครนะพระก็ยังไม่กลัวเลย
อืม ค่ะ
ตนเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่บ้านนี้มานานแล้วแต่ตนไม่เคยฝันหรือว่าสัมผัสถึงสิ่งใดมาก่อนมีเพียงเพื่อนบ้านนะที่ฝันแล้วก็มองเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยมายืนอยู่ข้างบ้าน
ค่ะ
ตนก็เลยอยากจะวอนให้หมอปลาเนี่ยหรือว่าคนที่มีความรู้เนี่ยช่วยมาดูให้หน่อยแล้วก็มาจัดการเรื่องราวดังกล่าวให้ทีเพราะว่าตอนนี้มันอยู่บ้านแทบไม่ได้แล้วใจเป็นสุขอ่ะมันหวาดผวากลัวตลอดเวลาเลย
อืม
เขาบอกเฉพาะเมื่อวานวันเดียวเนี่ยไฟไหม้ในบ้านถึง11 ครั้ง
โอ้โห
พอเกิดเหตุอย่างเงี้ย ก็วิ่งไปช่วยกันดับไฟทีตอนเตรียมถังน้ำเนี่ยก็ตอนนี้ต้องเตรียมถังน้ำไว้รอบบ้านเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อว่าไฟมันปะทุขึ้นมาก็จะช่วยกันดับทันไง แต่เกิดเหตุขึ้นแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะมัน
อืม
กลางคืนเรา
อืม
ทรมานไง
ก็ไม่กล้านอนอ่ะ
ใช่ใครจะกล้านอนเนี่ยอย่างเงี้ย
เนื้อเกิดมันลุกขึ้นมาปุ๊บไป
จริง
จริง
เลยอ่ะ
ถึงขั้นแบบไม่ได้ไปทำงานเลยเพราะพ่ออยู่บ้านคนเดียว
อืม
ครับ
ก็โทรไปลางานแล้วก็หยุดหลายวันยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครเคยเห็นแต่ในข่าวไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอยากรับการช่วยเหลือนะฮะปรากฏว่าวันนี้ทางการไฟฟ้าก่อนเอาวิทยาศาสตร์ก่อนเนาะ
เอออะฝั่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดมหาสารคามนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ตามไปดูที่บ้านหลังนี้เลยนะการไฟฟ้าก็ต้องไปตรวจสายไฟก่อนเขาก็ตรวจแล้วก็พบว่าสายไฟฟ้าเนี่ยไม่มีการไหม้ที่สายไฟฟ้านะ
อืม อืม
ไม่มีเลยแม้กระทั่งจุดเชื่อมต่อกับไฟฟ้าอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้มีการไหม้จากตรงนั้นแล้วก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่าตัดไฟออกไปแล้วในช่วงเกิดเหตุนั่นก็แสดงว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าในบ้านนะแต่ทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้อยู่เนี่ยอันเนี้ยเขาบอกอยากให้ตัดประเด็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรไปได้เลยประเด็นนี้ตัดทิ้งไปได้เลย
อืม ครับ เออแปลก ครับ
แม่หมอปลา comeback
หมอปลาต้องมา
อ้อปลาหายไปนานอยู่นี่ไงปลา comeback
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อันนี้มาช่วยคนอันนี้มาช่วยคนโอเค
ปลา comeback แล้วมาแล้ว
อืม
ปลา and the gang comeback แล้ว comeback แล้วนะฮะวันนี้หมอปลาเดินทางไปเดินดูไปที่ห้องจุดเกิดเหตุไฟไหม้อะ ปรากฏก่อนที่จะเดินไปหลังบ้านเพื่อจะดูจุดที่เจ้าของบ้านไปดูอะ แล้วหมอดูเป็นรูอะเป็นรูพญานาคใช้สัญจรอะก็ได้มีการต่อเติมหลังบ้านทำให้พญานาคไม่พอใจพ่นไฟใส่ เป็นไฟเป็นจุดๆเนี่ยหมอปลาไปถึงจุดปุ๊บก็เชื่อว่าเป็นรูพญานาคก็บอกกับเจ้าของบ้านว่าไม่ใช่รูพญานาคหรอกมันเป็นเพียงดินทรุด
อืม
ให้ลองไปคิดดูว่าถ้าเป็นพญานาคก็คงจะไม่ลงไปอยู่ในรูที่สกปรกแบบนั้นหรอกอันนี้ก็จริง
อืม
อ่ะก็จริง
พญานาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของสูงคงไม่ไปลงอยู่ในใต้ดินหรอกให้ใครข้ามไปข้ามมานะฮะแล้วก็หมอดูที่ไปดูมาเนี่ยเป็นหมอดูมโน
อืม อืม
ถ้าเรามีความเชื่อเราก็ต้องไปเสียเงินเสียทองไปบูชานู่นไปบูชานี่นะถ้าเป็นพญานาคพ่นไฟจิป่านี้พญานาคปากพองไปแล้วอีหมอปลาที่มันก็ปากเก่งเนาะ หมอปลาบอกว่าไม่สามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับได้เลยเพราะบ้านหลังนี้ไม่มีผี
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นคนมากกว่าสองวิธีถ้าเกิดไฟไหม้ปุ๊บติดกล้องวงจรปิด
เออ
อืม
สองเอาคุณตาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยออกจากบ้าน
อืม
ไม่ให้ไฟไหม้ แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าจะได้คำตอบไฟไหม้เป็นเพราะอะไร
ติดกล้องวงจรปิดดูเลย
ถูก
เอาให้แบบไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วติดกล้องวงจรปิดแบบนี้
ใช่
เขาบอกว่าไปเจาะจงซิว่าหากใครทำตามที่ตนแนะนำเนี่ยติดกล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วเอาพ่อเขาออกไปนอกบ้านเนี่ยก็จะไขปริศนาทุกอย่างได้พร้อมใจว่าหากตราบใดเจ้าของบ้านยังเชื่อว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเป็นฝีมือของพญานาคเป็นฝีมือของผีเนี่ยไปไสยศาสตร์ จะหมดตัว
หมอปลาก็บอกนะครับว่าอยากให้เอาเงินที่ไปหาหมอดูเนี่ยเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้ดีกว่านะฮะพวกเดี๋ยวนี้ พวกผีเนี่ยมันจะกลัวกล้องวงจรปิด เพราะว่า หมอปลาพูดว่าผีกลัวกล้องวงจรปิดนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ผีหรอกเพราะมันเป็นฝีมือของมนุษย์ไม่มีสิ่งลี้ลับไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติด้านนางสมจิตเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าหมอปลาจะบอกว่าไม่มีสิ่งลี้ลับใดๆในบ้านเนี่ยแต่ตนก็ยังเชื่ออยู่นะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ไม่แต่อันนี้หมอปลาพูดกว้างไป
จะ
มันก็ต้องเจาะจงสิถูกต้องปะล่ะ
ว่าเกิดจากอะไร
ถ้ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าการไฟฟ้าก็มาตรวจ
ก็มาตรวจไฟฟ้าไม่รับวงจรแน่นอน
แล้วใครถ้าสมมติเอาจริงใครจะมานั่งจุดไฟได้ตลอดทั้งวันวะ
หรืออุณหภูมิของบ้านนี้มันไปแบบ
หรืออาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือน แว่นขยายแสงไฟส่องลงมาแล้วทำให้จุดติดไฟไปไม่ได้ไหมที่เราเคยเล่นกันเด็กๆอะแว่นขยายจุดติดไฟอะไรเงี้ย
ก็มันก็เกิดขึ้นได้ที่บ้านไฟไหม้เกิดจากแบบมันจุดสะท้อนพอดีแต่มันยากมากนะโอกาสเกิดอ่ะ
เราก็ไม่รู้ไงมันจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือศิลปศาสตร์ก็ต้องตรวจสอบติดกล้องวงจรปิดก่อน
ค่ะ
ติดกล้องวงจรปิดก่อนจะได้รู้ว่าเกิดจากอะไร
ใช่ แต่แปลกแปลกไฟไหม้30 ครั้งมันไม่ธรรมดา
เนอะอันนี้ไม่ธรรมดานะแปลกมากแล้วไม่ได้จุดเดิมๆซ้ำๆด้วย
ไม่ธรรมดามันแปลก ใช่เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆอ่ะมันแปลก
จุดตรงนู้นจุดตรงนี้ที
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้